เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า ให้เราสรรเสริญด้วยหัวใจของเรา เพื่อจะยกย่องพระผู้เป็นเจ้า สวัสดีครับ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบแปด ในหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้ากษัตริย์และผู้พิพากษา เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระยาเวห์ทรงให้ชัยชนะของพระองค์ประจักษ์ พระองค์ทรงเปิดเผยความชอบธรรมของพระองค์ต่อสายตาบรรดาประชาชาติ
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ สดุดีบทที่ เก้าสิบแปด นะครับ เป็นบทเพลงที่ ยังไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคนเขียน หรือใครเป็นผู้ประพันธ์นะครับ แต่เป็นสดุดีบทที่ต่อจาก เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์แม้ใน บทเพลงนี้ยังไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนเขียน หรือใครเป็นคนประพันธ์นะครับแต่ในพระคัมภีร์เดิมในฉบับภาษากรีกนะครับ ใน ฉบับที่บอกว่าเซโทเซโทเจนนะครับ ก็ได้ระบุถึงว่าผู้ที่เขียนในสดุดีบทนี้คือท่านกษัตริย์ดาวิดนะครับ เป็นผู้แต่งและผู้เขียน อย่างไรก็ตามนะครับ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเขียน แต่ความสำคัญอยู่ของพระธรรมบทนี้อยู่ที่เนื้อหาต่างหากว่า คนเขียนช่างประพันธ์ได้ดีมากและสวยมากนะครับ ผู้เขียนบทประเพลง ผู้เขียนเพลงนี้นะครับ ก็ได้พูดถึง พระเจ้านะครับ ว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับ และสิ่งที่พระเจ้าทรงทำนะครับ สดุดีบทนี้เริ่มต้นจากบทที่ เก้าสิบหก นะครับ คือเชิญชวนให้ ร้องเพลงนมัสการพระเจ้า หรือเริ่มต้นคล้ายๆกันกับ บทที่ เก้าสิบหก นั่นคือเริ่มต้นให้ชักชวนและถวายเพลงแด่พระเจ้า ซึ่งมีความหมายในการร้องเพลงว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นบานด้วยจิตใจของเรา ด้วยเหตุผลดังประการดังกล่าวนี้คือเหตุผลที่เรา ร้องเพลงสรรเสริญและนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงกระทำและชัยชนะที่พระองค์ทรงประทานให้ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวกับการช่วยกู้ของพระเจ้านะครับ สำหรับคนชนชาติอิสราเอล และข้อที่สามก็คือ ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์สุจริตของพระเจ้าต่อชนชาติอิสราเอล ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำนะครับให้กับชนชาติอิสราเอล นั่นก็คือการนำชนชาติอิสราเอลออกมาจากการเป็น เชลยหรือการตกเป็นเชลยของบาบิโลน ที่บอกว่าเป็นการอัศจรรย์นั้นเพราะว่าตลอดชีวิตหรือตลอดประวัติศาสตร์ไม่เคยมีมหาอำนาจหรือประเทศมหาอำนาจใดที่จะยอมปล่อยเชลยของตัวเองกลับบ้านเพื่อไปสร้างบ้านเมืองใหม่ หรือไปสร้างบูรณะบ้านเมืองของตัวเอง ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาไม่เคยมีประเทศมหาอำนาจประเทศไหนครับที่ได้ทำแบบนี้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลคือว่า เขาได้มีโอกาสออกจากเมืองบาบิโลนและไปก่อร่างสร้างตัวใหม่ ที่เมืองคานาอันที่บ้านเมืองของตัวเองหรือไปบูรณะบ้านเมืองของตัวเองเกิดขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้องที่รักครับอย่างไรก็ตามนะครับ คนที่บอกว่าเป็นความสัตย์ซื่อและเป็นความรักมั่นคงของพระเจ้า นะครับ เพราะว่าอะไรครับจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่า พระเจ้ายังคงรักและยังคงสัตย์ซื่อต่อคำสัญญาของพระองค์เสมอ นั่นก็คือพระเจ้ายังทรงช่วยคนของพระองค์คนอิสราเอล นะครับออกจากเมืองบาบิโลนและกลับไปสร้างบ้านของตัวเองใหม่ ที่เมืองคานาอัน พี่น้องครับ ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งก็เป็นไปได้ พระเจ้าบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงตีสอนเขาเมื่อเขาทำบาป เมื่อเขาทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและเมื่อเขาทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ เห็นด้วยพระเจ้าจะทรงลงโทษเขาให้ตกไปเป็นเชลยตามประเทศต่างๆและเมื่อสิ้นสุดการตีสอนและเมื่อสิ้นสุดการลงโทษของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะทรงนำเขากลับมาที่เดิมเพื่อที่จะสร้างใหม่และเพื่อที่จะให้เขากลับมาเพื่อจะบูรณะ บ้านเมืองของตัวเองต่อนะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบนะครับพูดถึงเรื่องนี้การบูรณะของประเทศอิสราเอลนะครับ ตั้งแต่ข้อที่สี่ถึงข้อที่หกนะครับเป็นการร้องเพลงถวาย แด่พระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์และผู้พิพากษาด้วยเสียงเพลงแห่งความชื่นบานประกอบไปด้วยดนตรีสารพัดต่างๆเช่น พิณเขาคู่แตรเขาสัตว์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและการนำพาที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพร พี่น้องที่รักตั้งแต่ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปด ก็พูดถึงว่าเป็นคำเชิญชวนให้ท้องทะเลหรือสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทุกอย่างนั้น นะครับไม่ว่าทั้งแผ่นดินโลกทุกสิ่งไม่ว่าทั้งสิ่งที่อยู่ภายใต้ทะเลหรือสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเอง สิ่งมีชีวิตทั้งปวงจึงอาศัยอยู่บนโลกใบนี้กระแสน้ำและเนินเขาร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พร้อมกับคนอิสราเอล พี่น้องครับ สุดท้ายสดุดีบทที่เก้าสิบหกนะครับจบลงด้วยกันเหมือนกับบทที่เก้าสิบ สิบแปด เก้าสิบเจ็ด คล้ายๆกันจบลงโดยการสรรเสริญพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้พิพากษาของพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์และผู้พิพากษาหมายความว่า ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างหรือกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แด่พระเจ้าผู้สูงสุดเป็นกษัตริย์และผู้เที่ยงธรรมนั่นคือผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมนั่นเอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ผู้เขียนสดุดีบทที่ เก้าสิบแปด ได้บอกว่าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำ นะครับชัยชนะ การช่วยกู้ความซื่อสัตย์สุจริตและความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทำให้ ท่านต้องเชิญชวนทุกคนร้องเพลงนมัสการและยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ให้กับเราด้วยเช่นกันนะครับคำถามที่เราต้องตอบก็คือว่าเราได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตใจของเราและด้วยจิตใจที่ชื่นบานหรือไม่ เราทั้งหลายได้ทำให้ทุกคนได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือให้คนรอบข้างได้เข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและให้คนรอบข้างสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ พี่น้องครับให้เราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าด้วยจิตใจที่ชื่นบานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบสาม กล่าวไว้ว่าแบบนี้ครับ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะ ไม่สรรเสริญพระเจ้าด้วยปาก แต่ เขาจะให้จิตใจของเขา ห่างไกลจากเรานะครับ เอาใหม่นะครับในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่าเขาจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้านะครับ เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตา และเราทั้งหลายที่จะสรรเสริญพระองค์ด้วยใจของเราและนมัสการพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตให้ในทางของพระองค์ พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณแด่พระเจ้าในทุกเรื่องราวทุกอย่างอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตใจของเราและยกย่องพระองค์ด้วยจิตใจที่ชื่นบาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ